ทุกคน วันนี้จะพูดถึงเรื่อง คนมีที่ชอบอวดชอบโชว์นะ เมื่อชอบอวดชอบโชว์แล้วนี่ ทุกคนก็จะมองเห็นว่าบางคนก็ชื่นชม บางคนก็จะบอกว่า ไม่เข้าท่า สังคมเราทุกวันนี้ ใครที่อยากมีตัวตน หรืออยากมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ เขาก็จะโชว์ แต่บางครั้งไม่ได้โชว์ความสามารถ เขาโชว์ เขาอวดว่าเขามีนั่นมีนี่ โดยที่แท้ที่จริงแล้วนี่ การโชว์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ การอวดอุตริไม่ว่าโยมไม่ว่าพระนะ ทำไมเขาถึงทรงห้ามหรือทรงบัญญัติไว้ว่าห้ามอวดนั่นอวดนี่นะ มันจะเกิดอันตรายเกิดภัยขึ้นกับตัวเอง โดยเฉพาะถ้าเรื่องพระนี่โชว์ว่ามีนั่นมีนี่อวดนั่นอวดนี่พระถึงกับสึกเลยนะ ประหารเลย ไม่ได้ โชว์ไม่ได้ อวดไม่ได้เลย ไปอวดอ้างสรรพคุณว่าตัวเองมีนั่นมีนี่เป็นนั่นเป็นนี่นี่ไม่ได้นะ อวดอุตริที่มันมีไม่มีในตัวตนนะแบบนี้นี่นะ ถ้าเป็นพระก็ถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะ และคราวนี้ถ้าเป็นโยมล่ะ เป็นโยมในกลุ่มที่คนเขาชอบตัวเอง เขาก็จะบอกว่า โอ้ นี่นะ ประสบความสำเร็จนะ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นแรงผลักดัน เนี่ย อะไรที่มันตามมา ถ้าเกิดเราโชว์เยอะๆนะ ถ้าเกิดโชว์เงินก็สรรพากรลง <laughs> เห็นไหม ตรวจสอบหน่อยนะ นี่แหละคือผลเสียของการโชว์ ชอบโชว์ ชอบอะไรที่มันไม่น่านะ เคยได้ยินคำหนึ่งไหมว่า คนมีไม่โชว์ คนโชว์ไม่ค่อยมีนะ เราก็เห็นข่าวมาหลายๆวัน <laughs> เศรษฐีถังแตกแบบเนี้ย นี่แหละ พอล้มมาเป็นยังไง ช้างใหญ่เวลาล้มมันเสียงดัง ตูมเลยทีนึง เป็นไงล่ะ พูดทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ว่าที่แท้จริงแล้วที่แท้แล้วนี่ คือการอุปโลกน์ขึ้น ว่าตัวเองมีนั่นมีนี่นะ คือการทำคอนเทนต์นี่แหละนะ คนเราบางคนจะเสพคอนเทนต์แบบต้องเจ๋ง ต้องเด่น ต้องได้ ต้องดี ต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่างนะ กับอีกแนวหนึ่งก็คือบ้านๆ ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องเฟกขึ้น บ้านๆ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ใส่เสื้อพายกระสอบนะ นี่คือการเราอินฟลูที่ค่อนข้างที่จะวิถีบ้านๆ นะ การนำเสนอแบบบ้านๆ โดยไม่โอ้อวดแบบนี้นะ แต่คนพวกนี้นี่นะ เขาค่อนข้างที่จะระวังนะ เพราะอะไร หนึ่ง เขาเคยจนมานะ พอความจนมาแล้วนี่ เขารู้ว่าความจนนี่ ถ้าเขาทำแบบนี้เหมือนเดิม หรือทำพฤติกรรมเดิมๆ ซ้ำๆ นะ เขาจะไม่สามารถมีมาได้ถึงทุกวันนี้นะ คนจนที่เคยรวย แม้กลับมาจนอีกครั้งก็ยังทำใจได้นะ แต่คนรวยๆ อยู่ไม่เคยจนเลยนี่นะ พอมันตูมขึ้นมากับตัวเองนี่ ชีวิตมันเปลี่ยน ชีวิตมันพลิกผันเลยนี่ ก็จะยอมรับตัวเองไม่ได้เลย บางคนถึงแบบเสียผู้เสียคนนะ เพราะอะไร เพราะตัวเราเองไม่เคยฝึก ไม่เคยฝน ไม่เคยฝึกหัดว่าตัวเองตอนที่ตัวเองไม่มีนี่ ตัวเองไม่มี ตัวเองไม่เคยฝึกหัดเลยว่าตัวเองจนนี่มันจะเป็นยังไงนะ มันเหมือนการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมเขาให้เรามาปฏิบัติเพื่ออะไร มาให้เราปฏิบัติเพื่อเกิดความทุกข์นะ เพื่อเราจะได้เข้าใจกับคำว่าทุกข์นั้นที่มันเกิดกับเรานะ มันเกิดขึ้นจากตรงไหน ทุกข์ที่เราไม่มีเงิน หรือคนมีเงินมากมายแล้วเกิดความทุกข์ขึ้น มันเกิดเพราะอะไร เพราะใจเรานี่ มันวนเวียนอยู่กับภายนอกจนเกินไป จนมองไม่เห็นตัวเองนะ บางครั้งคนทำบางสิ่งบางอย่างนะ โดยไม่ดูตัวเอง หรืออาจจะใช้เกินตัว เกินกำลังตัวเองที่จะใช้ได้ แต่อาตมาก็เคยเป็นมานะ อาตมาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะป่วยนะ ไม่ต้องยกตัวอย่างคนอื่น เอาเป็นตัวเองนี่แหละ อาตมาเป็นวัยรุ่นก็กินแต่เหล้านะ เผาบุหรี่นะ ผู้หญิงก็ไม่ธรรมดา เราใช้ชีวิตแบบสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่มีหลักยึด โดยไม่มีการคิดเลยว่าการเก็บการออม เพราะว่าเราหาเงินได้เราก็ใช้ไป หาเงินได้เราก็ใช้ไป โดยที่เราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะเกิดความผิดพลาด เกิดล้มป่วย เกิดเจ็บ เกิดเป็นอะไรขึ้นมา ไม่มีเงินเลย เพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะป่วยนะ เพราะมันไม่มีสติ มันก็ไปตามอารมณ์ ไปตามใจของตัวเอง แม่งคิดนี้มีตังค์ก็ซื้อเลย คิดนั้นอยากได้นั้นก็ซื้อเลย อยากกินนี่ก็ซื้อเลยนะ เพราะมีตังค์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วนี่นะ มันก็ไม่มีการระมัดระวัง คือเคยรับเหมาได้เดือนหนึ่งนี่ ประมาณ 50,000 60,000 นะ เป็นผู้รับเหมาอยู่ในกรุงเทพฯ ผลสุดท้ายแล้วก็ไม่เหลืออะไร เพราะอะไร เพราะตัวเองไม่ระมัดระวังในการใช้เงินใช้ทอง ใช้เกินตัว แล้วก็โชว์นะว่าฉันทำงานเป็นผู้รับเหมา ฉันได้ขนาดนั้น ฉันได้ขนาดนี้ แล้วก็เพื่อนฝูงนี่นะ คุณมา 5 ขวด เราต้องไป 10 ขวดนะ โชว์พาวนะ ผลสุดท้ายแล้ว เวลาเราเจ็บเราป่วยมา ไม่มีใครดูแลเรา ไม่มีเงินที่แม้จะไปดูแลตัวเอง เพราะอะไร เราอยากโชว์เพื่อให้เพื่อนในกลุ่ม ให้เพื่อนฝูงนะยอมรับ ยอมรับในตัวเราว่า เรานี่สามารถหาเงินได้ขนาดนี้ และสามารถเลี้ยงเพื่อนได้ตลอด แต่วันหนึ่งเกิดปัญหากับเรา เพื่อนเหล่านั้นไม่มี หายังไงก็หาไม่เจอ หายาก เพื่อนที่มันจะช่วยเราเวลาเราลำบาก คราวนี้เมื่อหาเพื่อนที่จะช่วยเราในยามลำบากไม่ได้ เราจะทำยังไง ก็กลับมาหันมาพึ่งตัวเอง พึ่งครอบครัวเหมือนเดิมนะ นี่แหละอาตมาถึงสอนตลอดว่า ยามมีให้เก็บออมนะ ยามพร้อมค่อยใช้จ่าย ยามวุ่นวายจะไม่เดือดร้อนนะ อย่าโชว์เลยนะ ลูกศิษย์ทั้งหลาย ที่ฟังอาตมานะ ที่ไม่ใช้ลูกศิษย์ก็ช่างนะ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เพราะว่าสังคมทุกวันนี้ ใครล้มมากูกระทืบ ใครล้มมากูกระทืบ เห็นคนเดือดร้อนแล้วมีความสุข เห็นคนวุ่นวายแล้วมีความสุขนะ พวกนี้ค่อนข้างที่จะเป็นโรคจิตนะ ทุกวันนี้เสพข่าวดราม่ามันมาเยอะๆนะ ใครล้มมาเมื่อไหร่กูซ้ำ ใครล้มมาเมื่อไหร่กูซ้ำ ใครเซมากูซ้ำนะ แต่เรื่องนี้นี่นะ มันเกิดขึ้นกับตัวเองจะรู้สึกนะ เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็จะรู้สึกเองว่า เออ เรานี่ไม่น่าไปพูดให้เขาเลย ไปทำให้เขาเลยนะ กรรมตัวนี้แหละนะ ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง นะ เราก็ต้องมารับกรรม เมื่อเราคิดไม่ดีกับคนอื่น คนอื่นก็คิดไม่ดีกับเรานะ แต่ถ้าเราคิดดีพูดดีกับคนอื่นนะ คนอื่นเขาก็จะมองเราในมุมที่ดีๆนะ อย่าโชว์ อย่าอวดนะ ไม่ใช่เรื่องดีนะ ไม่งั้นเขาก็ไม่มีข้อห้ามหรือบทบัญญัตินะ เรื่องนี้ใช้ได้นะ จะบอกให้นะ รวยแบบเงียบๆนะ ใช้ตังค์แบบเงียบๆ แล้วคุณจะมีความสุขมาก ถึงโชว์ไป ความดีใจก็นิดเดียวนะ แต่ความเสียหายที่มันจะตามมาเนี่ยเยอะนะ มีอย่าอวด มีอย่าโชว์นะ จงจำไว้ทุกคนนะ วันนี้ก็จะพูดแค่นี้แหละ